อะไร พี่เปาเป็นอะไรคนดู เอ้า ไม่กูเปิดเสียงไม่ได้เขาเปิด Taylor Swift อยู่ช่องกูจะบิน
เอาไอ้มึก
พี่เปาเป็นอะไรอ่ะ
พี่จะดูคลิปล่าสุดใน TikTok นะ
อ๋อแชทลำแกโอ้เฮ้ยแล้วมึงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
แชทลำแกมากเกินไป
แป๊บนึงแล้วกัน โอ้ไม่เอาไม่เอา
พี่มาดี
ว่า
โอ้อ้าวพี่ตอนเปิดช่องกูอยู่พระเจ้า
หิวข้าวอ่ะพี่ พี่มาดี
เอ้ยมึงดูไอ้มึกก่อนแป๊บนึงมึงดูในช่องกูดิ
อ่าโอเคโอเค
มันล่อสาวมาแล้ว
พี่มาดี
เอ้ยมึงดูไอ้มึกก่อนแป๊บนึงมึงดูในช่องกูดิ
อ่า
มันล่อเขามาสี่เนี่ย กูว่าโดนแล้วคนเนี้ย ถึงบ้านไม่รอดล่อยอ่ะน้อง อื้อหือ กูตามมึงว่ารอดไหม
หมายถึงอะไรอ่ะผมไม่รู้เลยเรื่องพวกเนี้ย
มึงก็ดูช่องกูเลย
อ่าผมรู้แล้วอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นพี่สาวหมึกเหรอ
พี่สาวก็แย่ละไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วเป็นใครอ่ะ
เป็นคนที่มันไปล่อมา
เสียงพี่ดูหิวเนาะ หิวปะเนี่ย
กูก็อยากมีอย่างนี้บ้างเนาะ
คนนั้นไง
แมวหมอบีม
หมอบีมใครคือหมอบีม
แล้วก็คนดูไง ขออนุญาตฟัง
แต่ พี่เคยเล่าว่าเขาเคยหลอกพี่ไม่ใช่เหรอ
3 9
อะไรกูไม่เคยเล่าอย่าพูดไปเรื่อยตั้ม
900 กว่าบาท
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวโทษโทษ
กว่า แต่ปันก็ทำได้เหมือนกันอันนี้ปันดูนะกล่องละ30 เหรียญ
ปั่นดูนะ
เราได้มากกว่า
อืม
อันนี้ คือกำไรอันนี้คือกำไร3 ดอลมากกว่านี้ก็คือกำไรหมดเลย ถ้านี้คือเกลือแต่พี่เชื่อว่าปันทำได้พี่จะให้ปัน
เหมือนผู้หญิงเขารู้เรื่องอ่ะ อืม
5 กล่อง
อย่าให้ความหวังขนาดนั้น
เด็กน้อยไรเดียงสา ผู้หญิงกับเด็กน้อยไรเดียงสาซะด้วย
เฮ้ยกูเขินทำไมกูต้องมาเล่นอย่างนี้พวกมึงอยู่เดี๋ยวกูไม่เข้าใจเหมือนกัน
โดนกลัวโดนคืนเนี่ยอย่าให้ความหวังนะมึง
ปันกับปุนโคตรเข้ากัน
อืม อืม
ปะปัน5 กล่อง อ่ะ กดด้วยกัน1 2อันนี้คือ5 กล่องพร้อมกัน มากกว่า 150 ดอลคือกำไร
ไม่ได้รับหลังครับ
เฮ้ย โอ้ พระเจ้า
เขางงอ่ะมึงให้กูเปิดอะไรเนี่ยไอ้หมึก
ไม่เป็นไรเรามีวิธีทำให้มันมากกว่า100เราทำให้เรามีวิธีทำให้มันเท่าทุนได้ โดยการไปที่อันเมื่อกี้ก็คืออัปเกรดเราเอาของทั้งหมดที่เราได้เนี่ยไปอัปเกรดแต่ถ้าแตกก็ชิบหายหมด แต่ถ้าได้
อื
ก็ถือว่า
ม
สบาย
เอ้ย
เอา 1.5 หรือ 2ถ้า 2ได้
เฮียทำไมมีเสียง
145 115 เหรียญถ้านี้100 เหรียญ
บัวปะ
พี่เอาอันนี้พี่โลบ
พี่หมึกครับแฟนพี่หมึกหรอครับข้างๆอ่ะ
แฟนพี่หมึกครับแฟนพี่หมึกครับข้างๆอ่ะ
อ้าวพูดดิมึงแฟนไหม
แม่กูมั้ง หน้าเหมือนแม่กูไปละ
นี่ไม่กล้าบอก <laughs> นี
คนนี้ไอซีชื่ออะไรครับไม่น้องไม่เล่นเกมครับไม่เล่นเกม
่ นี่กันไปล่อน้องในร้านเหล้าเนาะ
ไหนปันชอบอันไหน
ปันสุกให้หน่อยวะ
อยากได้ไหนรู้สึกว่าอันไหน
User joined your channel.
พี่ตอครับเขื่อชอบอ่ะเขื่อชอบอ่ะแฟนหมึกอ่ะผมชอบอ่ะ
มันสวยมันสมควรที่แบบว่าเราน่าจะเปิดมันได้หรอ
ไอ้เขือเอาตรงๆป้าสวยกว่าเมียมึงอีกนะ
ฮะ
สวยกว่าเมียมึงอีก
นี่ไหม นี่สวยไหม
ชอบจัดอ่ะพี่ตอสแล้วพี่ตอสไอ้นั่นทำไมอ่ะยิ้มทำไมอ่ะ
ซ้ายหรือขวา
เวลาดูแฟนไอ้หมึกแล้วพี่ตอสยิ้มทำไมอ่ะ
เนาะ
เอาซ้ายหรือขวา
แฟนนอกก็เหมือนแฟนพี่เนาะ
อันนี้
เออ
พี่หมึกอะไรชื่อเกม
อืม
คือคนดูเรียกพี่หมึก
นี่ก็ดูเรื่องพี่มึ
ไม่เป็นไรชื่อไอจีอย่าไปเรียกมัน
ง
คนนี้เขามีพี่น้องไหมมีเพื่อนไหม
มีเพื่อนค่ะลูกคนเดียว
มีเพื่อนแต่น้องเป็นลูกคนเดียว
อืมเด็กน้อยไร้เดียงสาแบบ แอปหน่อยนิดนึงอ่ะ
ซ้ายหรือขวา
อยากไหมอย่างเงี้ยอยากไหม
โอ้โห ตื่นมาผวา
คูณ 1.5
หนูมันหลงทางอยู่ในป่ามืดได้ไงเนี่ย
เดียว โอกาสได้แค่ 58% เอาไหนดี
มึงว่าโดนไหมคืนเนี้ย
เฮ้ยพี่ตอพูดอะไรอ่ะอันนี้เมียน้องนะนี่
เอ้ยอย่าปัญญาอ่อน ไม่กูก็ถามว่าน้อง
มัน
เมียน้องกับน้องโดนไหม
Hey, wake up. ฮะ
ซ้ายหรือขวาถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสบายมาก
ตอนพูดอะไรอย่างนั้นน่าเกลียดอ่ะ
เอาขวา กดนะ ไปดู พี่ดูจากหน้าปันว่ามันได้หรือไม่ได้
โห อืม
ความยากคือหนูเดี๋ยวพี่เล่น
ขอดูหน่อย ได้หรือไม่ได้ โอ้โหแดกดีอย่างนี้
อืม
เก่งมาก
อืม <laughs> พี่ตอนเป็น
เก่งมาก
ไอ้หมึกแลดูเอาใจนะนี่เก่งมาก
อะไรอ่ะ เออ
เฮ้ยเกมสาวที่ไหนน้องโอ้โหแม่งไอสัตว์แม่งวันรวมญาติของจริงสวัสดีครับพี่บีเคสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เกาะเป็นลูกลิงเลยเว้ยวาสนาเนาะ รู้มือ
โอ้โห
เข้าใจคำว่ารู้มือไหม ไหนป้าลองบอกคนดูว่ารู้มือดิ
โอ้โหไอ้คำว่ารู้มืออะมึง
ไม่แกล้ง
รู้แน่แหละ
User joined your channel.
รู้มือ
รู้มือใช่ไหม
โดนแน่ไม่ใช่รู้มือหรอกโดนแน่
วาสนากูไงรู้มือ
เฮ้ยพี่ตอพูดอะไรน่ะน่าเกลียด
นั่นพี่กลัวอีกแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยตำรวจมาคุมช่องกูคิดเอาแล้วกัน
ไอ้แข็งว่าโดนไหม
เอ้ย
นี่อันนี้เป็นน้องในแก๊งพี่แต่เป็นตำรวจนะ
พี่ดูเขินแทนนะ เอามัน ก็มีบ้างครับ
เป็นตำรวจจริงๆอะ แล้วก็เล่นเกมด้วย
เขินแทนน้องไง
พี่ตอนนั่งน้ำลายไหลแล้วนะใช่เหรอ
พูดไปเรื่อย
<laughs>
ยิงน้ำตีเลยวันนี้แน่นอนครับพี่ อันนี้ก็ถือว่าเราขาดทุนแค่50เหรียญจากที่เราเมื่อกี้เราเปิดไป150ดอลเราได้มาแค่60ดอลเราขาดทุนประมาณ90เหรียญเราขาดทุนแค่นิดเดียวละ
เข้าเมืองแบบ
อัปเกรดซ้ำอีกรอบก็ได้ปันคิดว่าจะได้ไหม หรือว่าเราควรพักก่อน
เมืองยังไม่เปิดเลยจะเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
จะพักก่อน
เราควรพักก่อนเนาะโอเคงั้นเราไป battle เราสร้างห้องเองเลย เรา
นี่จะไป
พี่หมึกไม่
ห้องนี้
battle
ต้องเขินพี่ คน
65 ดอล
User joined your channel.
ดูพี่อยู่หมื่นกว่าคน
พี่หมึกไม่ต้องเขินพี่คนดูพี่อยู่หมื่นกว่าคนใช่อะจากช่องใครอีกอะ โอ้โหช่องพี่ตาก็ยังดูกูอยู่โอ้โหยิ้มไม่หยุดเลยพี่กูยิ้มไม่หยุดเลย
<laughs>
โอ้โหช่องพี่ตาก็ยังดูกูอยู่โอ้โหยิ้มไม่หยุดเลย
โบ๊ะอะอย่างงี้โบ๊ะบ้าไหมวะพี่ตอด
อะไรนะ
น้อง
กับโบ๊ะอะ
อย่าหลงนะ
ปากมันดูแดง
หลงทางมาหาพี่ดีกว่า
ไม่มัน เป็นที่สีจอพี่
พลาดมาทีน้องท่องเลยนะ
<laughs>
คือพี่เล่นจอสีสด
เฮ้ยพี่ตอดพูดอะไรอ่ะ
ไปไรเขือ
ครับ
มึง
พูด
พี่ชาย
แอปสเลด
อะไรไม่ให้
เลิฟสวัสดี
หาแม่
เกียรติเขา
ครับพี่
มึงนะ
เลยอ่ะ
ต๊อบสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ แม่งคนดูเป็นหมื่นจริง จากหลายๆช่อง ห้องนี้80ดอลเราเคยเล่นไปห้องนี้เดี๋ยวสร้างห้องเองดีกว่าปันอยากเล่นห้องสักประมาณสักกี่เหรียญดี
ไอ้เขือถ้าเป็นแอปสเลดหมาไอ้เหี้ย
เอาเขาไม่ได้เป็นแฟนพี่
100ไหม100 เหรียญก็ 3,000
พี่ตอดก็
แล้วแต่
สักกี่กล่องดีกี่กล่องดี
Hey, wake up.
เฮ้ยรอช่วยก่อนรอช่วยก่อน
กี่กล่องดีปันคิดว่าแบบ อย่างเมื่อกี้ที่เราได้มาเราเล่น5กล่อง วัดกันว่าใน 5กล่องเนี่ยใครเปิดของเร็วกัน
ผมมันมีคนพิมพ์นั่งยิ้มอย่างเดียวสงสัยอยากมีเมียใหม่โอ้โหพี่ตอดมันว่าวกับพี่ดิ
ไม่ได้กี่กอง
ได้กี่กล่องก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
จะเอา100 กล่องก็ได้เปิดกันมาเขาเลข3
เม้นนั้นน่ะถูกแล้ว มันก็ต้องอยากอยู่แล้วแหละหลายๆคน
โอเค อยากให้3กล่องนั้นราคาเท่าไหร่
ไปหาดัดฟันดีกว่า
User joined your channel.
อ่ะพี่เลือกให้กัน3 กล่องนั้นพี่ว่าประมาณสัก
ตอดพี่มอง พี่หมึกจริงๆเหรอครับพี่ตอด
150ดอลกำลังดี
มองแต่หน้าขาวอะ
ไม่พี่หมึกขาวไหมพี่
เราก็จะเอาอันนี้
ฮะ
แล้วก็
หมึกขาวไหมพี่
ขาวจิมโบะ
เฮ้ย
เอาว่าจิมจิมฮะ
อันที่พี่ชอบอยู่ไหนวะ
เขือมึงอย่าแอปสเลดหมาได้ป่ะไอ้เหี้ยเขืออย่างแอปอะชอบแอปสเลดหมาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วก็
จะเป็นแบบไอ้นู่นนี่แรงนั่นนี่แรงแรงเหี้ยอะไร
เอา มันไม่ดีมันก็เป็นแฟน
แบกเข้าเมืองมายัง
น้องพี่ กำลังเข้าครับพี่ชาย
User joined your channel.
ชอบแอปสเลดหมาเหมือนเล็กน้อยไรเดียงสา
แต่ที่ว่าแบบว่าปันคิดว่าถ้าเกิดคนที่เข้ามา
เออ ไม่แต่ว่าพี่ว่าสวยไหมครับพี่
ปันคิดว่าเรามาเปิดสู้มันใน3กล่องปันคิดว่าเราจะได้เงินีเราจะเปิดได้เงินน้อยกว่าหรือมากกว่า
เอามันไม่ด ถูกไหมล่ะมาพูดอะไรอย่างนั้นน่ะ พี่ว่าพี่หมึกสวยไหมพี่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็เพิ่งเห็นน่ะ
แต่ขาวมากแล้วถ้าตัวจริงอะพี่เจอตัวจริงอะพี่หมึกพี่ว่าไปส่งกันเลย
เราเปิดได้มากกว่าใช่ไหมโอเค พี่หมึกหล่อไหม แต่เกิดว่ารอบ
เอากูพูดตรงๆเลย
ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะโอเคไหม
ไม่จะไปพาวดิ
โดนแย่ยัง
ถ้าเสียใจก็แค่กอดพี่
เฮ้ยพี่ตอด
เอ้ยพี่ตอดอะไรเนี่ยพี่ไปดูในไอจีเขาดิ
User left your channel.
โดนแย่ยังเฉยเลย
เออพี่ตอดพูดอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วถ้าเขามาดูอ่ะ
มา ปันอยากสู้กับบอทหรืออยากสู้กับคน อยากสู้กับคนต้องรอ เนี่ย รอแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เข้ามา
Sound muted.
จอใหญ่หน่อยพี่ชายอันนี้กูว่าน่าจะครึ่งจอนะ
พี่ลา
อันนี้คือเป็นจอ preview เนี่ย
ฮะ สิ่ง
พี่ลาเลนสตอรี่
คนดูเห็นเต็มๆแค่นี้ เขาเห็นปันน่าจะประมาณสัก 30% แล้วแต่เขาอยากเห็นใหญ่กว่านี้
โอ้โหอย่าว่าแต่คนอื่นอยากเห็นใหญ่เลย
มาละ มันมาละ
พี่ก็อยากเห็นของใหญ่ๆได้เหมือนกัน
3 กล่อง
คนดูว่าโดนยังคุณวิมอนโดนยัง
มันนำอยู่ 11 เหรียญ
โดนหมายถึงว่าโดนลักอะ
เฮ้ย
นี่
โดนกูดิไอ้เหี้ยกูนำเป็นร้อยกูนำเป็นร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหเย็ดแม่1,700เลยเหรอ
ปัน
ปันเฮ้
60,000 60,000ที่ได้มาเมื่อกี้
โอ้โห มองเมียดิมึงเมียยังตกใจเลยเออสาวยังตกใจเลยไอ้เฮีย
ตกใจเหรอ ขอโทษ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 
นี่โอ้ยเฮีย
พี่เป็นคนเสียงดัง
แหม ไอสัตว์
ไม่หนูแบบไม่รู้
เย็ดแม่เขาไม่ได้ตกใจหรอกคุยทำเป็นมาหงตกใจหรอกขอโทษแล้วไปกอดเขา
วันนี้มีตังค์เที่ยวละ
โอ้
<laughs> ไอ้เหี้ย
โห สุดยอดหญิงก็ไล่ชายก็เลว
วันนี้เรากินข้าวไป2,000เราได้กลับมา60,000
สุดยอดคนจริงเนาะ
จริงๆหนูไม่เคยแบบเล่นอะไรที่แบบลุ้นหนูอะไม่ค่อยชอบลุ้น
พี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เป็นสปอนพี่ก็ต้องเล่น
แต่เพื่อนหนูชอบ ให้เลือกเพื่อนหนูชอบให้หนูเลือก
หนูไม่เค
แต่ปัน
ย
เลือกยังไม่พลาดสักรอบเลยนะ
มีรอบ
หนูไม่เคยร้องหนูไม่เคย
รอบแรกนะ
ที่เรา
อ่ะไปโอเค
กดกล่องไม่นับดิมันแค่
เดี๋ยวมาดูมันใหม่
ออกดวงไม่ดีแต่ว่าทุกครั้งที่แบบต้องสู้กับใครสักคนหนึ่งหรือว่าอัปเกรดอะปันยังไม่พลาดสักรอบเลย
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
พี่ตอดยิ้มอะไรยิ้มไม่หยุดเลยนะ
พี่ตอนยิ้มอะไรยิ้มไม่หยุดเลยนะใช่เหรอ
พูดไปเรื่อย
ทำอะไรก็ทำกูไม่ดูหรอกเต็ม
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.